สวัสดีครับทุกคนวันนี้ป๊อปพาทุกคนมาชมที่ดินที่บ้านนากลางตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้เราอยู่กับที่ดินใกล้เขตนิคมอุตสาหกรรมนวนครโคราชที่ดินแปลงนี้นะครับราคาดีมากตารางวาเพียง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับมาครับเดี๋ยวป๊อปจะพาทุกคนไปดูนะครับที่ดินของเราแปลงนี้นะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับเนื้อที่ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดตารางวาติดทางสาธารณประโยชน์นะครับถึงสองฝั่งด้วยกันทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกครับ หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้างถึงยี่สิบห้าเมตรนะครับทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะติดถนนทั้งแถบเลยและทางทิศตะวันตกนะครับจะติดถนนประมาณสิบสี่เมตรครับสนนราคารวมที่ดินแปลงนี้นะครับ แปดแสนห้าหมื่นห้าร้อย บาทนะครับเนื้อที่ทั้งหมดแปดสิบเอ็ดตารางวาราคาตรงจากเจ้าของที่แน่นอนครับเพราะว่าเจ้าของที่เนี่ยเป็นอาของป๊อปเองครับ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับจะเข้ามาชมเนี่ยสามารถติดต่อป๊อปเข้ามาได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ถนนเส้นมิตรภาพมากๆเลยนะครับเพียงแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นเองเดินทางง่ายมากอย่าลืมเข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ